แม่ทัพภาคที่สามมอบข้าวหอมมะลิปทุมธานีพระราชทานให้กับชาวนาจังหวัดพิจิตรเพิ่มผลผลิตในรูปแบบอินทรีย์นะครับในสโลแกนว่าข้าวเจ้าอร่อยกินดีรักษาโรคภัยครับ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานในการมอบพันธุ์ข้าวหอมมะลิปทุมธานีซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมกันในคราวนี้นะครับภายใต้โครงการเดินตามรอยเท้าพ่อในพื้นที่เก้าแปลงด้วยกันพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไร่เจ็ดสิบสี่ตารางวาที่ร่วมกับเกษตรกรอยู่บริเวณรอบๆคลังน้ำมันจังหวัดพิจิตรตามที่กองทัพภาคที่สามครับได้ดำเนินโครงการนะครับทหารพันธุ์ดีจัดทำแปลงนาข้าวและพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อจำกัดเพื่อพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับในเรื่องของพันธุ์ข้าวพระราชทานตรงนี้ว่ามีดีตรงใดนะครับภายใต้โครงการที่ผมเรียนให้ทราบคือข้าวเจ้าอร่อยกินดีรักษาโรคภัยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยได้รับพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แล้วเนี่ยก็ไปปลูกในแปลงนาของตนเองเพื่อเป็นความสิริมงคลด้วยนะครับ
ค่ะ